นะครับผม
เสาหัวแรกครับ
ก็แม่นั่นผมก็เพื่อนนะ
แล้วเด็กหญิงออฟเราเอาอะไรออก
โอ้เอาไก่ค่ะ
นะครับ FC แล้วก็เป็นบรรยากาศตอนนี้นะครับ
เอาละจ้ะ
ไผ่ย่า
โอ้เด็กหญิงตอบบอกว่าไผ่ย่าเขาอะ
ไผ่
เนาะป้าแตนเนาะ
เจ้าไพ่อันเจ้าไพ่หยาบ่
โอ้ยเกี่ยวหญ้าค้านแล้วมาไผ่เอา
โอ้
แล้วเด็กชายชิดเดี๋ยวเอาหยังมาจ้างออก
เอาไม่กวาด
ใครที่ทำไม้กวาด
โอ้ยกับว่าได้ต่างกันละ FC
ก้านมะพร้าวบอก
แมนต้องเห็นไม่กวาดการบักพร้าวมาไปโรงเรียน
ป้าแตนป้าแตนเท่าที่จำได้นะรุ่นป้าแตนนะไม่ใช่บ่ไปตัด
ลุงลุงเห็นอีหยังเอาก่อนเหรอโรงเรียนเอา
เสา หมดป่านะ
ลุงเห็นอีหยังก่อนเหรอโรงเรียน
บ่
แล้วผมปลาก็ไม่กวาดด้วยกัน
ก็เป็นบรรยากาศตอนนี้นะครับ FC
ฮะ
ไม่ตอนตอนจะจบ
ตอนที่จบเมย์เขาจะไปให้เลี้ยงไปเป็นที่ระลึกบ่
เขาเรียนเก่ งเขาไม่ได้มีอะไร
ไปปสุดหาอย่างเดียว
อืมเขาเขาเรียนเก่ง
โอ้โรงเรียน
มัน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 มาแมนเลยครับ
โรงเรียนบ้านเจ้าเนี่ย
เขาจบอยู่แต่ว่าคือแบบว่าแบบว่าจ้างออกเรื่องเนี่ยเขาจะเฮ็ดอีหยังไว้เป็นที่ระลึกไง
ไม่มีไม่มี
เขาบอกเฮ็ดไม้กวาดการมะพร้าวไว้เป็นที่ระลึก
เขา ให้ให้เฉพาะคนที่เรียนไม่เก่งที่เอามา
ทุกคนทุกคนไม้กวาดการมะพร้าวแต่ละห้อง
ก่อนจะออกจากโรงเรียนต้องมีที่ระลึกไว้
เออ ต้องเฮ็ดเป็นที่ระลึกเขาเรียกว่าอันนั้นน่ะจ้างออก
อ๋อ เข้าใจค่ะ
เข้าใจบ่
ที่ระลึกเอาไว้ให้โรงเรียน
เออ
เป็นที่ระลึก
ต้มไก่นะ
น้องเจ้าเฮ็ดหยัง
ไม่ค่อยทำ
ของเจ้าเฮ็ดหยัง
ของแม่บอก
ก่อนก่อนจบแบบบางสินะ
ก้อนจุบ
เออ
เอาก็ตัดไม้รักหัวคือกัน
โอเฮ็ดรับหัวด้วยกันนะ
รักโรงเรียน
เป็นต้นเดียวกัน
คนละหลัก
คนจบคนละหลักเองนะว่าต้นเดียวกัน
โอ้ยไม่ได้เอากับต้นนะ
จบจบคนละเรือจบคนละเรือ
คนละโรงเรียนคนละโรงเรียน
อันนี้นะตัวใหญ่เฉยๆแต่หลักหัวนี่น้องเท่านี้ก้อยนี่
เออได้แม่นบ่บ่เจ้าเจ้าคือให้มันมาได้
เอ้าก็หลักหัวจริงๆ
อ๋อ
อืม
อย่างนี้ต้องขอยากับลุงพลได้ครับ
เขายาอย่าง
อีหยัง
เอาอีกแล้ววันเด็กวันเด็กวันเด็ก
โอ้ยบอกเรื่องเด็กๆนี่แม่
เด็ก
เด็กวันเด็กถามหาแต่แบบแม่น่ะโอ้ย
มันบ่ได้แล้วบ่ฮอดสิบแปดบ่
ยาเสริมเสารั้วนะครับผมเสารั้วเลย
บ่เว้า
เดี๋ยวเอาไอติมมาเลี้ยงอยู่เด้อเดี๋ยวจะมาลงไว้อยู่นี่
ตัว
อ๋อไอติมวันนี้บอก
เดี๋ยวนี้แหละ
เดี๋ยวนี้เรากินเลย
เด็กมีแค่เนี้ย
จะไปกี่โมง
จริงๆอ่ะ
ช่วงบ่ายครับ
นี่เนี่ยนะนั่งอยู่แต่งชุดนักเรียนเนี่ย
อย่าเชียว
ประมาณชั่วโมงที่ผมเปลี่ยนใจเนาะ
ล้อมๆเนี่ยแต่งชุดนักเรียน
เปลี่ยนใจเนาะ
ทั้งแก๊งเลย
เอายังไง
ไม่ได้เรียน
อ๋อไม่ได้เรียน
ไม่มีใครกล้า
ไม่ได้ไม่ได้เอายังไงออก
ไม่ใช่ป้าแตนมันใส่ไม่ได้
ฮะ
แปดนาทีแล้วกินข้าวสัก
ต้องไปตัดต้องไปตัดพิเศษตอนเนี้ย
กินข้าว
ชุดมาต่อยก็มีแต่มันใส่ไม่ได้เลย
ไม่ต้องกินเลยเพราะว่าไอ้กินแต่อมแล้วยิ้มก็พอ
กินไม่ได้ทุกคนนะ
แค่อมยิ้มก็พุงออกแล้ว
เอาให้ให้เขากินข้าวเดี๋ยวเราออก
คิดว่าช่วยลูกโป่งไว้แล้วข้างในอ่ะ
มาตักไอติมมาจุ๊บจุ๊บจุ๊บไป
อิ่มเลยแหละ
อิ่มเลยบ่ลุง
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วให้อันนี้เราให้เขา
ก็เรื่องของพี่ชายเปารับไวขนาด
รับปั๊บโหลดเลย
อันเขายืนส่งมาหาคนกลับปรับไม่อยาก
อันนี้มาเอาครับของพี่ครับไว้ให้พระไว้ให้พระ
โอ้ยไปค่ะ
นักเรียนยังไม่ได้ใส่
เอ้าแล้วมาเรียนใส่สีนี่
ถ้าใส่แบบนี้เขาคุณครูก็จะว่าให้อะค่ะ
โอ้
ป้าลูกกับ
อันนี้มอบให้นักเรียนนะครับ
นักเรียนจะไปมองให้พระต่อ
ดูนะบอสบอสบอสเหลียวดูนะลุงนะบอสเหลียวดูอยู่เบิงอยู่นะ
เพิ่นเอ็ดเดี๋ยวเอียงเบิ่งอยู่เด้อ
ปูนบอสใหญ่นะ
เด็กชายจีนห่อข้าวมาเผื่ออยู่เด้อวันนี้อยู่รถ
อืมว่าจะชวนแว้นอยู่บอกไม่ใช่เปล่าวันนี้
เอาทำไมไม่ใส่ชุดนักเรียนนั่นน่ะ
เด็กชายจิมทำไมไม่ใส่ชุดนักเรียน
ขอขอซื้อหน่อยหมวกใบเนี้ย
ไม่ขาย
ใส่มาสองเดือนเคยซักมั้งปะเนี่ย
ได้แล้วได้แล้ว
เคยซักเลย
ตั้งแต่เอามานี่ไม่เคยซักเลย
กลัวสีมันจะตกใช่ไหม
สองเดือนอะอะไรนิวยอร์กนิวยอร์กอะไรนั่นน่ะ
ว่าว่า
ใส่จังเลย
ถังมันจะหายไง
สองเดือนแล้วอ่ะหมวกแล้วนั่นนะคนนี้แล้วใส่สองเดือนแล้ว
ระวังระวังมันแป้นระวังแป้น
เออ
ทุกไว้อยู่นี่ยังวะ
เก่งในกับบ่ใช่ได้ครับแต่บ็อกเซอร์แปดนะ
ถ่าย ข้างบนถ่ายข้างบนถ่าย
สร้างแล้วของมาได้ค่ะ
สายส่วนบนไม่ได้สายส่วนล่าง
บ็อกเซอร์ก็เป็นกระดุมได้ทั้งหนาไม่ได้เป็นสิบได้
เอาละจ้องละบัดนี้ค่อยเจ้าจะติ่งคิงดูเด้อ
ลุงเอาหมอนไหมลุง
เจ้าจะติ่งคิงดูเด้อ
โฮมบอกพี่น้องเลย
ลุกไปเลยแหละ
ตอนนี้คือลุกมาได้ครับต้องกล้องจออยู่
โอ้ยเนาะ
ปิดไปนะ
ปิดก่อนลุงปิดก่อนวะ
ตื่นเช้ามาต้องแต่งตัวเรียบร้อยนะลุง
โอ้ยเด็กชายเป่า
เปื่อนไหม
เปื่อน
เพื่อนนะเนาะ
น่าจะไม่ได้กินนะคะ
ไปหาเด่นน้ำเด่นขี้ตม
ว่าจะไม่ได้กินแบบกินก่อนเลยค่ะ
เจาะก่อนบ่เนี่ย
เจาะก่อน
เมื่อก่อนนะก็จะเป็นแบบนี้
ก็ฉลาดค่ะย่าเพราะว่าเด็กชายคนนี้กลัวจะไม่ได้กินแล้วลักกินแล้วมึงนี่มันเฮียใส่หลักฐานเต็มเลยค่ะ
เช็ดจมูกเช็ดนั่นนะ
ใช่ใช่เมื่อก่อนก็จะเป็นแบบนั้นแหละ
ตรงนี้น่าจะดำนะคะย่า
เช็ดเลย
อ่ะอ่ะอ่ะลองเช็ดยังไง
แบบนี้กันอยู่
เนาะ
อ่าค่ะเวลา
กางเกงนี่ก็ขาดไว้เด้อต่อไป
ใช่
ประเด็นฝายน้ำล้นก็นั่ง
ตูดไปเลย
แล้วก็แตกดูด้วยเออเคยเห็น
มีฝายน้ำล้นเลยอยู่ว่า
อ่าใช่
แอนได้หรอบ่ครบแปดบ่แอน
คนละครับคนละก้มหน้าก้มตาแล้ว
นะครับคือก็เป็น
เวลาคุณหมอมาฉีดวัคซีน
เด็กนะครับ
ปีนหน้าต่างก็ปีน
ในบ้านลุงนะครับ
ส่วนส่วนเอ่อ
เด็กหญิงไม่ออก
เด็กหญิง
ปีนออกปีนออกหัวหลังโรงเรียนหมดเลยดิ
นะ นี่จะเล่าให้ฟังคำว่าฉีดวัคซีนคุณแม่ขึ้นโคกเห็ดเลย
กระตุ้นช่องเลยเพราะว่า
วิ่งหนีนั่นน่ะ
เดี๋ยวจ้างแล้วจังหน่อย
ขึ้นโคกเขาเลยนะแม่จนกระทั่งค่ำแล้วค่อยลงมากลัวให้คุณหมอกลับก่อนแล้วค่ะจะกลับแล้วค่อยลงมา
เราต้องมีอาชีพสำรองนะเพราะว่า
เรากลัว
ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
นะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับหลังจากที่
เราขายผัก
ป้าดเพิ่งแน่ใส่แรงงานเอาโทรศัพท์มาเปลี่ยนแหม
ไหน
ครบแปดนาทีอ่ะอ่ะ
แมสแมสเราเตรียมกันไปเยอะๆด้วยแมสเดินทาง
ครับ
เดี๋ยวเราไปไปเอา
ไปไปกี่โมง
ทางไอศครีมมาตั้งข้างนอกเนาะ
ป่า
ไปรอบนี้ พยายามอย่าถอดแมสเด้อทุกคน
ใส่สองสั้นโลด
ให้ชั้นเดียวก็พอบอกให้ใส่ตลอด
แต่เมื่อวานนี่นะเอ่อบอกเลยนะคะ เราไปงานกาชาติเมื่อวานถ้าใครไม่ฉีดเอ่อวัคซีนเขาไม่ให้เข้าเลย
โอ้
แล้วเขาก็มีบริการด้วยนะ
ที่ข้อมูล
มีบริการให้ฉีดที่นั่นทันทีเลยอีก
จับซีดเลย
ตรงนั้นเลย
ใช่ และมีอยู่หนึ่งคนนะที่ไม่ได้เข้าเขายังไม่ฉีดเลยเขาให้อยู่ข้างนอกเลย
ใครจะเข้าร้านต้องฉีด
ใช่จนได้ถึงแบบได้เอากระติบข้าวออกมาให้เขากินข้างนอกเลย
เขาเน้นไม่กี่เข็ม
สองเข็มหนึ่งก็ได้
สองเข็ม เข็มหนึ่งก็ยังดี
เจนหอมขยับให้ออก
แล้วก็มีเข็มสองก็ฉีดอยู่ข้างในอีก
บางคนก็เพิ่งจะไปฉีดเข็มแรกก็เข้างานได้
เสื้อเสื้อลุงจิมตัวเนี้ยก็สองเดือนแล้วตั้งแต่มามันกับหมวกอะ
อ้าวนะคะ
ไปแล้วโดนแซวกางเกงตัวนี้ก็ตั้งแต่นู่นน่ะแต่เขาส่งมาให้น่ะยังไม่ซักสักทีมั้ง
พยามันเก่าครับเรื่องภาษา
ถอดตั้งได้อะ
ไม่มันของนอก
ยืนตรงได้
นะครับก็คือบรรยากาศตอนนี้นะครับ FC นะหลังจากที่ลุงกับป้า
ไปไปเดี๋ยวเราไปเอาไอศครีมมาตั้งตรงต้นตะกบ
มาเอา
ไปไปเด็กๆไปเอาไอศครีมมาตั้งไป
จ้า
ขนมนะครับมาให้ลุงกับป้า
จ้าจ้า
ไปเอาไอศครีมไปแจกผู้ใหญ่ไปเด็กๆไป
หัวหน้าห้องหัวหน้าห้อง
ไปหัวหน้าห้องเด็กๆ
เขาใส่ถุงเท้าสั้นบ่ครับเขาไม่ได้ใส่ถุงเท้ายาวบ่
นั่นเน่
ใส่มันมาแม่นลูกเสือลุงลุงเท่าเนี้ย
ใส่สั้นแบบนี้บ่
ยังเขาบอกเห็นแข้งแตกบ่ได้อาบน้ำสองมือสามมือเลย
ไม่เด็กชายเปาอันนี้คือความจริงใช่ไหม
เอาความจริงมาพูด
เอาจริงมาพูด
ได้นอนน้ำ
เด็กหญิงออฟจัดการหน่อยเด้อ
คนละห้อง
ไม่ไม่เราเราไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ
อันนี้นอนหน้า
จ้าอันนี้นอนบ้าน
อันนี้เลือกชั้นเรียนแล้วใช่ไหมครับ
นอนหน้าผู้หลวงบ่
เลือกชั้นเรียนแล้วใช่ไหมครับ
จ้า
เลิกเรียนแล้วก็
นะครับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ